อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้ช่วยสาธิตสินค้าในวันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่นะคะเปิดบาร์เบียร์อยู่นะคะก็ต้องขอเรียนเชิญค่ะคุณนฤตพรยิ้มเสวียนค่ะ สวยไหมคะ สามคนใครสวยกว่ากันคะ ห้ามโกหกนะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ
เขียนติดฟ้า ห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ ได้เคยบอกแม่ไว้ จำได้ เสมอ จากบ้านวันฟ้า มัวมาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเพื่อน้ำตา เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ ด่านแรกรายได้ที่ใจ สอหา ไม่ตรงที่ เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอเธอ ไม่ไหว เช่า ห้องสมสุขนอนเพื่อ ลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้ เวลาหลายเดือน ดิฉันนางสาวสุปณีอาริรัตน์โนบลสวัสดีค่ะ เพราะไหมคะเมื่อกี้นี้เพราะไหมเพราะไหม ก็ลองบอกไม่เพราะดูสิ <laughs> นะคะวันนี้ใครมาเป็นครั้งแรกบ้างเนี่ยขอดูมือหน่อยเมื่อสักครู่นี้มองไม่เห็นอันนี้ยกมือหน่อยแล้วใครมาครั้งแรกบ้างคะ อ้าวเมื่อกี้นี้ยังยกกันเต็มเลยอะ อะไรเห็นคนสวยเท่าไหร่แล้วเขินเหรอ <laughs> โอเคค่ะก็ สำหรับวันนี้นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอแทนชื่อตัวเองว่านุชกันแล้วกันเนาะตัวนุชเองเนี่ย ดีใจมากๆเลยที่ได้มายืนบนเวทีเกียรติยศแห่งนี้นะคะครั้งแรกที่ได้เข้ามาเนี่ย รู้สึกว่า เห็นและเห็นคนที่พูดอยู่ข้างบนเวทีเนี่ยสักวันจะต้องเป็นฉันบ้างแหละสักวันหนึ่งฉันจะต้องขึ้นไปยืน แล้ววันนี้ก็เป็นจริงแล้วนะคะนุชมีโอกาสได้ ขอบคุณมากค่ะนุชมีโอกาสได้ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้แล้วรู้สึกภาคภูมิใจมากๆนะคะทุกท่านในที่แห่งนี้คิดว่าถ้าท่านก้าวเข้ามาสู่ในที่แห่งนี้แล้วก็ต้องอยากขึ้นมายืนบนเวทีแห่งนี้เช่นกัน วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับผู้ที่เปิดโอกาสให้ได้รู้จักกับธุรกิจทุเรียน นะคะขอบคุณมากๆสำหรับผู้มีพระคุณท่านนี้ขอขอบคุณคุณแม่จิตรภาอาริรัตน์โนบลขอบคุณค่ะ นะคะอย่างที่บอกว่า บริษัทซูเรียนเนี่ยผลิตสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็จำเป็นใช้ด้วยนะคะถามว่าที่นุชได้เดินก้าวเข้ามาสู่บริษัทซูเรียนเนี่ยก็เพราะว่าเวกิเวล่า นะคะได้รับประทานเวกิเวล่าเนี่ยเพราะว่าตัวนุชเองเป็นโรคหัวใจ ก็จะมีอาการหายใจไม่ออกติดขัดหายใจไม่ออกเหนื่อยนะคะจนมีอยู่ครั้งหนึ่ง ร้องเพลงอยู่บนเวทีเราเกิดเป็นลมล้มลงไปเลย ตั้งแต่นั้นมาก็เลยไปหาหมอทุกที่เลยแต่ว่าไม่หายหมดเงินไปเป็นแสนๆแม่ก็สารพัดที่จะหาวิธีมาให้แต่ก็ไม่หายจนได้มาเจอกับเวกิเวล่า รับประทานไปได้สักพักหนึ่งรู้สึกว่า เหงื่อเนี่ยออกเต็มเลยนะคะมันขับออกมาขับพิษออกมาทางเหงื่อ ก็เลยทำให้จนปัจจุบันนี้หายใจคล่องขึ้นนะคะไม่รู้สึกเหนื่อยเลยเพราะฉะนั้นต้องขอบคุณบริษัทซูเรียนมากๆเลยขอเสียงตบมือให้บริษัทซูเรียนด้วยค่ะ นะแล้ววันนี้นุชก็มีหน้าที่ที่จะมาสาธิตสินค้านะคะวันนี้นุชจะมาสาธิตผงซักฟอก Extra Wash ของเรา นะคะไหนขอดูหน้าตา Extra Wash หน่อยไหนโชว์สูงๆหน่อยนะคะนี่นะคะคือหน้าตาของผงซักฟอก Extra Wash ของเรา เรียกได้ว่ามีคุณภาพมากๆเลยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยมีทั้งประโยชน์แถมยังประหยัดแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะคะรับประกันความพึงพอใจแน่นอนกับสินค้าของเรานะคะวันนี้จะมีการเปรียบเทียบให้ดูระหว่าง Extra Wash กับผงซักฟอกตามท้องตลาดนะคะว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรก่อนอื่นต้องขอถามก่อนเลยว่าทุกท่านในที่นี้ต้องซักผ้ากันเป็นประจำจริงไหมคะ จริงนะมีใครบ้างที่ไม่ซักผ้านะคงไม่มีเนาะถ้าไม่ซักผ้าจะใส่ยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วเวลาเราซักผ้า นะคะเราก็จะอาจจะเสื้อผ้าเนี่ยเปิดมากเลยอาจจะแช่ค้างไว้สักคืนหนึ่ง แล้วถ้าเกิดเราใช้ผงซักฟอกของท้องตลาดแช่ไว้เนี่ยเช้ารุ่งขึ้นเนี่ยมันจะมีกลิ่นเหม็นบูดเหม็นเปรี้ยวจริงไหมคะ จริงนะเมื่อมันมีกลิ่นเหม็นแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะซักแล้ว แต่วันนี้นะคะซูเรียของเราตอบโจทย์ได้นะคะทุกท่านเลยวันนี้ไม่ต้องห่วงแล้วว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นอับหรือเปล่าเพราะว่า Extra Wash ของเราช่วยคุณได้แน่นอนเดี๋ยวนี้เราจะมาทำการสาธิตสินค้า นะคะวันนี้เราจะใช้แก้ว2ใบเดี๋ยวขอผู้ช่วยยกชูแก้วขึ้นให้ โอเคค่ะนี่นะคะแก้ว2ใบนี้จะใช้แทนกะละมังซักผ้านะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะหิ้วกะละมังขึ้นมาได้เนาะ หรือว่าผู้ช่วยจะหิ้วกะละมังขึ้นมาคะ <laughs> นะคะ แก้วแรกนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ผงซักฟอกของท้องตลาดลงไป ใส่ผงซักฟอกของท้องตลาดลงไป1ช้อนนะคะดูปริมาณด้วยนะคะเท่าๆกันส่วนแก้วที่2เราจะใส่ผงซักฟอก Extra Wash ของเราลงไป ในปริมาณที่เท่าๆกัน นะคะดูนะคะใส่ลงไปแล้วนะ ทีนี้มีผู้ช่วยคนเดียวจะทำยังไงดีล่ะมีแก้ว2ใบแต่มีคนเดียว ขอเชิญผู้ช่วยอีกสักหนึ่งท่านดีไหมคะ ขอเชิญพี่เก่งคะขออนุญาตพี่ว่าเป็นผู้ช่วยด้วยค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
วันนี้ไม่ค่อยมีเสียงโทษนะครับ ชื่อทิวากรสงวนพวกครับ ขอบคุณครับ
นี่ค่ะเดี๋ยวนี้รบกวนพี่เก่งช่วยมาซักผ้าด้วยกันหน่อย อันนี้จะเป็นพี่เก่งรบกวนยืนตรงๆค่ะและชูแก้วสูงๆเนาะ นี่นะคะจะเป็นผงซักฟอกของท้องตลาดเรานะคะอันนี้จะเป็นของ Extra Wash สังเกตดูนะคะว่าเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง สังเกตดูนะคะว่า น้ำเนี่ยของท้องตลาดเนี่ยนะคะที่ใส่ผงซักฟอกของท้องตลาดลงไปเนี่ย สีมันจะขุ่นๆนะคะแต่ว่าของ Extra Wash เราเนี่ย สีจะใส นะคะอันไหนรบกวนพี่เก่งถือ2แก้วคู่กันให้ดูหน่อย นะคะฝั่งขวามือนะคะเป็นผงซักฟอกของท้องตลาดส่วนฝั่งซ้ายมือนี้จะเป็นของ Extra Wash เรานะคะดูจากสีนี้ก็แตกต่างกัน แล้วสังเกตดูนะคะว่า ของท้องตลาดเนี่ย มันจะมีการตกตะกอนนอนก้น ไม่เชื่อรบกวนพี่ช่วยดูหน่อยนะคะว่าเห็นไหมคะมันมีการตกตะกอนอยู่นะแต่ว่า ของ Extra Wash เราเนี่ย มีไหมคะ ของ Extra Wash เราไม่มีนะคะไม่มีการตกตะกอนเลย แล้วอยากทราบไหมคะว่าทำไมของท้องตลาดจึงมีการตกตะกอน นะคะวันนี้นุชจะอธิบายให้ฟังเพราะว่าของท้องตลาดเนี่ยมีส่วนผสมของแป้ง นะคะมีส่วนผสมของแป้งมากกว่าเนื้อผงซักฟอกแท้ๆนะคะจึงทำให้มีการตกตะกอนแบบนี้ แต่ว่าของ Extra Wash เราจะไม่มีส่วนผสมของแป้งและก็โซดาไฟเพราะฉะนั้นจะไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังนะคะเวลาที่เราซักผ้าเนี่ยบางท่านอาจจะมีอาการมือลอกแต่ว่าของเราไม่เป็นอันตรายนะคะ แตะตัวได้นะคะไม่เป็นอันตรายใดๆ ถ้าเกิดว่าเป็นของท้องตลาดกล้าไหมคะกล้าทำแบบนี้ไหม หน้าสวยๆแบบนี้เนี่ยกล้าไหม <laughs> ไม่กล้านะคะเดี๋ยวหน้าสวยๆนี่ก็จะพังหมดนะแค่นี้ก็ความแตกต่างเรายังไม่หมดนะคะเท่านี้ยังไม่พอเดี๋ยวเราจะมาทำการซักผ้าให้ดูก็แล้วกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้นะคะทิงเจอร์ไอโอดีนทิงเจอร์ไอโอดีนเนี่ยจะใช้แทนคราบเลือดนะคะหรือว่าคราบสกปรกคราบน้ำมันที่ฝังแน่นเนี่ย นะคะ เท่านั้นยังไม่พอ นะเรายังต้องใส่อันนี้ไปด้วย น้ำมันพืช นะคะน้ำมันพืชเนี่ยจะแทนคราบที่อยู่ใน ครัวนะคะเวลาเราทำอาหารมันจะมีคราบที่เปื้อนอยู่ในแถวเตาแก๊สบ้างนะคะมันก็จะติดได้ส่วน แป้งมันนะคะเราจะใส่แป้งมันลงไปถามว่า ทำไมต้องใส่แป้งมันด้วยล่ะแป้งมันเนี่ยจะแทนฝุ่นละอองนะคะอย่างสาวๆเราเนี่ยก็จะต้องทาแป้งนะคะสาวๆหนุ่มๆเนี่ยต้องทาแป้งอาจจะเป็นแป้งพับแป้งนู่นแป้งนี่นะคะมันก็จะติด บริเวณคอเสื้อนะ คงจะเป็นการหลายๆคนอันนี้เรื่องคนแล้วใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะใช้ ผ้าก๊อซนะคะผ้าก๊อซนี้จะแทนผ้าที่เราจะซักกันถามว่าทำไมถึงใช้ผ้าก๊อซ ผ้าก๊อซเนี่ยซักยากกว่าผ้าธรรมดาของเรานะคะเพราะว่า ใยผ้าเนี่ยมันต่างกันผ้าก๊อซเราจะใช้สำหรับไว้ติดแผล ซึ่งมันจะเกาะผิวหนังได้ดีมากวันนี้จะซักยากกว่าผ้าธรรมดา แต่เราจะใช้มัน ชิ้นแรกนะคะใส่ลงไป นะคะเราจะเอาผ้าชิ้นแรกใส่ลงไปใน ผงซักฟอกของ ท้องตลาด ใส่ลงไปนะ ส่วนอีกหนึ่งผืน นะคะเราจะ ใส่ลงไปในผงซักฟอกของ Extra Wash ของเรา ทีนี้ฉีกขึ้นมาดู เห็นไหมคะ ใส่ลงไปแล้วทีนี้เราจะมาทำการซัก อันนี้คือของ Extra Wash นะคะ โอเคค่ะเอาของท้องตลาดวางลงก่อน เสร็จแล้วมาทำการซักของ Extra Wash เรา นะคะคนไปเราจะใช้การคนแทนการซัก Extra Wash ของเราเนี่ยใช้ได้ทั้ง การซักมือแล้วก็เครื่องนะคะได้เหมือนกันทั้งนั้น เห็นความแตกต่างไหมคะ อันนี้ของท้องตลาดนะคะที่นุชถืออยู่นี่ของท้องตลาด นะคะส่วนอันนี้เป็นของ Extra Wash นะคะ ดูแค่สีน้ำก็แตกต่างกันแล้ว นะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราซักผ้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใส่แฟบไปแล้วเนี่ย มันยังไม่สะอาดเราจะทำยังไงดีนะ ต้องซักใหม่อีกรอบไหม ต้องใส่ผงซักฟอกเพิ่มใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองทำการใส่ผงซักฟอกเพิ่มลงไป แล้วซักใหม่ ทีนี้มันจะสะอาดไหมสองรอบแล้วนะสองรอบแล้ว ซักไป ก็ยังไม่สะอาดอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการสิ้นเปลืองเปล่าๆทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่มอีกถ้าไม่สะอาดอย่างนี้เราก็ต้องใช้ไฮเตอร์ถูกไหมคะแต่ว่า ของ Extra Wash เราขาวไหมคะ ขาวนะ ทีนี้เราจะมาดูกันว่า ผ้าที่ยังสกปรกอยู่เนี่ยเราไปใส่ใน ผงซักฟอก Extra Wash มันจะดำหรือจะขาวเดี๋ยวเรามาดูกัน ซักไปสักครู่หนึ่งแล้วยกผ้าขึ้นมา ยกผ้าขึ้นมา ขาวไหมคะ แยกออกไหมคะ นะแยกไม่ออกเลยนะว่าผืนไหนผืนดำผืนไหนผืนขาวนะคะ และที่สำคัญนะคะช่วงนี้โลกของเราก็ร้อนมากๆเลยโลกร้อนแล้วหงุดหงิดไหมคะหงุดหงิดแล้วโลกร้อนเนี่ยเกิดจากอะไรก็เกิดจากน้ำที่เราใช้ซักผ้ากันนี่แหละนะคะน้ำที่สกปรกแบบนี้เมื่อเทลงไปมันก็จะทำให้น้ำเน่าก็จะทำให้เกิดสภาวะโลกร้อนแต่ว่า Extra Wash ของเราวันนี้ช่วยบำบัดน้ำเสียได้นะคะอย่างที่เห็นนะเราเท ผงซักฟอก Extra Wash ลงไปในน้ำเสีย แล้วทิ้งไว้สักครู่หนึ่งสังเกตดูนะคะว่า สีของน้ำเนี่ยเริ่มจะค่อยๆปรับตัว นะคะเริ่มค่อยๆเปลี่ยนสีจากสีดำเนี่ยกลายเป็นสีขาว นะคะและที่สำคัญ น้ำที่เราเหลือจากการซักผ้าเนี่ย ยังสามารถนำไป รดน้ำต้นไม้ได้ หรือว่าล้างห้องน้ำได้นะคะแทนน้ำยาล้างห้องน้ำได้อีกด้วย นะคะอย่างที่เห็นนี้เห็นไหมคะว่าสีมันเริ่มเปลี่ยนแล้ว เนาะถามว่า จากที่ดูมา ผงซักฟอก Extra Wash ของเราดีไหมคะ ในเมื่อดีแล้ว ไหนวันนี้ใครยังที่ ยังไม่เคยใช้ผงซักฟอก Extra Wash เลยยกมือหน่อยค่ะ แสดงว่าใช้กันหมดแล้วเหรออ้าวใช้แล้วเหรอ ใครยังไม่เคยใช้เคยใช้แล้วเหรอคะเคยใช้แล้วดีไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่ยังไม่เคยใช้ วันนี้จะรับสัก 2-3 ก่อนก็ไม่ว่ากันนะคะข้างล่างได้เลยนะคะติดต่อ ข้างล่างได้เลย แล้ว ขอถามหน่อยว่า คุณพี่คะคุณพี่เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมคะ อยากถามคุณพี่ว่าคุณพี่คิดว่าราคากล่องนี้ราคาเท่าไหร่คะ
บอกไม่ถูก <laughs> 150แล้วกัน ถูกไปป่ะ
150แม่มันน่าเสียใจไหมเนี่ยอย่างเงี้ย นะคะ ในหนึ่งกล่องนี้นะคะบรรจุ1 กิโลกรัมที่สำคัญเรามีช้อนตวงให้ด้วยนะคะท่านผู้ช่วยคะช้อนตวงอยู่ไหนเอ่ย นะคะเรามีช้อนตวงให้ด้วยนะ หนึ่งกล่องเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง40 ครั้ง นะคะหนึ่งช้อนนี้